ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทั่วประเทศตรงนี้สวัสดี FC จารย์นอตตี้ทั้งใหม่และเก่า ก็สวัสดีเศรษฐีทุกคน อ่ะเราไปดูเลขนะครับงวดนี้เข้ายังไง <coughs> เดี๋ยวจะปล่อยเลขวิ่งงวดหน้าแล้วก็ปล่อย ชุดเน้นในกลุ่ม VP ก่อนนะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม VP เตรียมคืนนี้ เตรียมหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์มีเม็ดเดียว 4994 มี 48 มี 89 แล้วก็มี 46 อาจารย์บอกว่าเลขอาจารย์เนี่ยมันจะชอบบอกตัวเนี้ย จริงไหม จริงไหม เห็นไหมก็ออก 46 ก่อนหน้านั้นเห็นไหมงวด 02 มี 90 นี่ก็ออก 02 ตัวนี้เห็นไหมงวดก่อน เห็นไหม งวดก่อน ก็ออก 02 ก่อนหน้านั้นล่ะก่อน 02 ก่อน 02 ก็ออก 21 ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลย ก่อนหน้านั้นอีกล่ะงวดไหนงวด16สิงหาบ่16สิงหาก็76ไงงวดนั้นก็ให้ 79 อาจารย์ก็กลับหัวงวดนี้เหมือนกันให้ 49 ก็กลับหัว 46 ก็อยู่ตรงนี้ นะสังเกตไหม สังเกตเนาะ สังเกตไหม ก่อนหน้านั้นเข้าไหมโหเข้าตลอดอยู่แล้วครับจนแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาโม้คือมันเข้าเยอะ8งวดแล้วงวดนี้ก็เหมือนเดิมอยู่ตรงเนี้ย แล้วอาจารย์บอกว่า4คู่อย่าตัดออก <coughs> เห็นไหม ตำแหน่งนี้จริงไหม อ่ะวันนี้อาจารย์ก่อนอื่นเลย อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ที่ถูกหวยงวดนี้อ่ะปรบมือให้ตัวเองก่อนครับ ปรบมือยินดีด้วยอ่ะถามอย่างนี้ก่อนใครถูกคนละเท่าไหร่คอมเมนต์มาครับ ใครถูกคนละเท่าไหร่คอมเมนต์มา เอ้า ผู้ใดถือคนละเท่าไหร่คอมเมนต์มา อ่ะใครถูกคนละเท่าไหร่ขอร่วมบุญได้ครับไหนใครจะร่วมบุญนะครับ2ตัว50บาทวิ่ง 1,000 นะ จะเจ็บข้อค่ะกินหนักนะแม่นมากค่ะนะครับไหนใครถูกคนละเท่าไหร่สวัสดี 5,600 คนตรงนี้ก็ใครถูกคนละเท่าไหร่วันนี้เลขที่ออกก็คือ44อาจารย์บอกว่ายังไง44แล้วก็46อาจารย์บอกว่าอย่างไรอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ความน่าจะเป็น 500,000% ใครฟังคลิปนี้ให้ดีอาจารย์เป็นคนให้แล้วงวดต่องวด งวดหน้าถ้าจะปล่อยคืนนี้ทุกคนจะพร้อมไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตั้งใจดูตั้งใจฟัง นะแล้วก็ไม่ต้องเร่งรีบ รออย่างเดียว เหมือนเมื่อคืน ใครรีบก็ไม่ถูกกับอาจารย์ นะ อาจารย์บอกแล้วใครศรัทธาใครรักอาจารย์อาจารย์ดีด้วยหมดใครที่พูดไม่ดีกับอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ดีด้วยนะครับอาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีมันมีสีอะไรบ้างของเรามี49มี48มี89แล้วก็มี46มีอยู่4คู่ อาจารย์บอกว่ายังไง49คือตัวเม็ดเดียว แต่ระวังมันกลับหัวคือ49 46 48เอาหมดเลย ไม่ต้องตัดออก นะสวัสดี 7,000 คนไม่ต้องตัดออก <coughs> อาจารย์ยังไออยู่นะขอโทษทุกคนด้วยนะครับ นะ ไม่ต้องตัดออกใครตัดตัวไหนออก แปลว่ามันจะออกตัวนั้นเพราะถ้าอาศัยดวงอาจารย์ นะครับถ้าอาศัยดวงอาจารย์ ก็ต้องซื้อตามที่อาจารย์ให้ไป นะ ถ้าอาศัยดวงอาจารย์ก็ซื้อตามที่อาจารย์ให้ไปไม่ใช่ไปเลือก แล้วบางคนถ้ายังไม่ถูกงวดนี้ ผมอยากจะบอกพี่ว่า เลิกเล่นซะ <laughs> เพราะอะไรเพราะนี่เป็นงวดที่8แต่ถ้าเพิ่งเห็นผมไม่เป็นไรแต่ถ้า เห็นผมมาหลายงวดแล้วแต่ไม่เคยถูกเพราะ หัวลานลืนคู่เพราะไม่เคยฟังที่ผมบอกผมอธิบายผมสอนไป ก็เลิกเล่นซะเพราะอะไร งวด ที่ผ่านมาเช่นงวดนั้นก็ออก21กับ64บนล่างไม่ได้ไม่เป็นไร งวดที่แล้วก่อนหน้านี้อีกก็คือ02 <coughs> ก็ไม่ถูกอีก ไม่เป็นไร อาจารย์พูดย้ำมากเมื่อคืนในไลฟ์สดใช่อาจารย์บอกว่าซื้อหมดทุกตัวเลยงวดนี้ ก็บอกทุกงวดแหละแล้วงวดนี้ มีอยู่4คู่ถ้าบางคนยังไปตัดออกทั้งที่อาจารย์บอกทุกคลิปตั้งแต่งวดที่1จนถึง ตอนนี้งวดที่7นะครับ แล้วถ้างวดนี้ยังไปตัดออกยังไม่ถูก คนไม่ถูกคือคนที่ ไม่ซื้อ คนที่ไม่ถูกคือคนที่ไม่ซื้อ ว่าถึงจะขอนใหม่ เลขเราเข้ามา เท่าไหร่นี่8งวดถ้ายังไม่ถูกงวดนี้ เศร้าเหรียญซะเศร้า เศร้านอนเศร้าสื่อเพราะดวงแบบนี้ เลิกไปหาทำงาน เศร้า เพราะอะไร เพราะว่าที่มันงวดที่8แล้วนะแล้วมันเข้าติด3งวดเลยเนี่ยแบบที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยตั้งแต่อะไร ตั้งแต่16กันยา ออกบนล่างเลย46กับ12 1ตุลาออก02เต็มๆแล้วงวดนี้พูดทุกคลิปทุกไลฟ์49 46 48นี่ซื้อหมดเลยนะถ้ายังไม่ถูกไม่ว่าจะ FC ที่ช่อง TikTok หรือว่า YouTube ถ้ายังไม่ถูกอยู่งวดนี้ เศร้าเล่นซะหนี เพราะอะไร เพราะว่าดวงคงไม่มีจริงๆนะครับ เราไปหวังงวดหน้า เราไม่รู้เลยงวดหน้าจะเข้าไหม งวดหน้าจะได้หรือเปล่าทำไมไม่เอางวดที่ผ่านๆมามันเนี่ยบางคนเขาหมดหนี้แล้วเมื่อคืนอย้ำให้46 48 49เอาหมดเลยใครดูไลฟ์สดอยู่เมื่อคืนผมพูด ผมทั้งกราบทั้งไหว้ให้เอาหมด ซื้อหมด4คู่อาจารย์ มันซื้อไหวยิ่งคนที่บอกว่าทุนน้อยห้อยทุนน้อยก็ซื้อตัวละ5บาทดีซื้อตัวละ10บาท4คู่หมดแค่160มันซื้อได้ เพราะขนาดให้แม่นขนาดนี้ยังไม่ถูกแล้วจะให้ผมให้แบบไหนอีกยังมีการมาบอกผมว่าขอตัวเดียวเน้นๆโอ้ ถ้ารู้ขนาดนั้นน่ะ เขาไม่รวยกันไปหมดแล้วเหรอ นะครับ ให้ไป4คู่ก็ซื้อไอ้มันถือก่อน นะครับเจ้าว่ามีดวงเศร้าเล่นอาจารย์หวังดีนะที่บอกให้เลิกนะ เดี๋ยวอาจารย์ทำหวยงวดหน้าให้เลยยินดีด้วยนะครับอย่างที่บอกหวยมีอยู่4คู่ห้ามไปตัดออก เดี๋ยวทำหวยให้นะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวทำหวยงวดหน้ากันต่อครับ งวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะครับก็จะมี08 07 78แล้วก็04อ่ะทันนะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ08 07 78แล้วก็04 3ตัวมี078กับ084 078กับ084 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ไม่ใช่500,000วิ่ง0ล้านเปอร์เซ็นต์ นะส่วนเป็นภาพเป็นใบเดี๋ยวเจอกันในห้อง VIP ใครที่บูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ธูปปู่เวทหรือว่ากำไล ก็จะเห็นแนวทางเดี๋ยวก็รอเข้าห้อง VIP ตอนนี้ตอบไม่ทันนะครับ แล้วก็รอบนี้ส่งช้าด้วยต้องบอกก่อนว่าส่งช้าใครพร้อมค่อยสั่งกับอาจารย์ นะครับ งวดหน้าสัญจรโคราชได้หมดครับจะสัญจรที่ไหนเราสู้ได้หมดนะ เดี๋ยวสัญจรเดี๋ยวใส่เลขหามเข้าไปตัวสุดท้ายก็จะเป็น080นะอีกตัวหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวเราค่อยใส่ เลขหามเข้าไปในสัญจร ซื้ออะไรก็ได้ขอมี0 08 07 78แล้วก็04มีแค่นี้4คู่อย่าตัดออก4คู่อย่าตัดออก เม็ดเดียวคือ0880นะ08 07 78แล้วก็04 3ตัวมี078กับ084ติด0ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0 1พฤศจิกายนอาจารย์นอตตี้ให้แล้ววันนี้ ให้ก่อนใคร นะครับ สำนักเราเข้าก็บอกว่าเข้าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้า ไม่มีแม่นหลังหวยออกงวดนี้เข้าครับเข้ามา8งวดแล้ว นะนอนหลับฝันดีกันนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาได้ใหม่ไม่ไหว <coughs> ยิ่งพูดยิ่งไอใครจะบูชาเสื้อบูชาธูปกับอาจารย์ บูชาปู่เวท add ไลน์อาจารย์มานะพิมพ์สนใจ add ไลน์มาเลยถ้าเป็นธูปก็199ได้เข้ากลุ่มวันนี้รับเอา ขอเพิ่มเป็น 2,000 คนแล้วกันแล้วก็ปู่เวท499เหรียญหรืออะไรก็แล้วแต่นะใครไม่เห็นก็ ID ไลน์นี้นะครับเนาะ add มานะครับถ้าพิมพ์สนใจไม่ได้นะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์นะเด้อ นี่ครับ add ID ไลน์ @536อยากได้เสื้ออยากได้อะไรเข้ามาในไลน์เลยแล้วกันเนาะ พักผ่อนได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปิดแล้วพรุ่งนี้อาจารย์มาไลฟ์ใหม่ดีกว่าถ้ามันดึกแล้ว ก็ใครอยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวก็วันไหนที่อาจารย์จะแห่ใครที่สัญญาอาจารย์ไว้ว่าจะมาแห่ด้วยกันก็เดี๋ยวอาจารย์ติดต่อรถแห่ก่อนค่อยมาแห่ด้วยกันถวายปู่ขอบคุณทุกคนนอนหลับฝันดี มีโชคมีลาภกันทุกคนยินดีด้วยครับวันนี้ยินดีกับทุกคนที่ถูกหวยครับวันนี้อาจารย์ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนมันไอไลฟ์เบาต่อไปได้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย